อันนี้ตั๊กพี่พูดตรงๆเลยนะภาพของตั๊กเองเนี่ยเป็นนักบุญ คนก็ติดภาพนี้เพราะฉะนั้นพอติดภาพนี้เสร็จปุ๊บเราจะหยิบยื่นอะไรจะขายอะไรคนรู้สึกว่าหนึ่งเนี่ยกูเชื่อมึงแต่สุดท้ายตรงนี้เป็นการขาย
แต่เราไม่ได้เป็นคนเลวโดยกำเนิดเนาะชื่อเสียงตักเสียหมดแล้วตอนนี้แต่ตักจะสร้างขึ้นมาใหม่เหมือนที่เขาว่าตักเป็นทองปลอมและตักไม่ใช่ทองปลอมอย่างเงี้ย เขาก็เป็นบาปกับใจเขาแล้วนะแล้วก็ยังจะทำบุญเหมือนเดิมเดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่อยากจะร้องไห้เลย เร็วๆนี้ไปสร้างวัดค่ะเพราะว่าแบบเหมือนเราได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเนาะ วัดคนยากจนต่างจังหวัดไกลๆเลยค่ะแล้วก็อาจจะไปใช้ชีวิตอยู่ในวัดสัก 4-5 วันค่ะถ้าเรามองว่าคนด่าเราว่าทำบุญเอาหน้าเพราะอย่างนั้นเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย
เรียกได้ว่าช่วง 2-3 วันมานี้นะคะทำเอาพิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัยค่ะเดือดแบบฉุดไม่อยู่จริงๆสำหรับดราม่าเรื่องทองนะคะที่มีผู้เสียหายค่ะเข้ามาเรียกร้องความเป็นธรรมผ่านทางรายการโหนกระแสก่อนที่ประเด็นเดือดนะคะก็ยังเดือดต่อเนื่องค่ะเมื่อหลังจากหนุ่มกรรชัยนะคะที่เพิ่งเจอกระแสจากทางฝั่งของตั๊กกรกนก CEO ดังค่ะที่มีการอ้างว่ารายการโหนกระแสเนี่ยมีการเล่นข่าวหนักเรียก engagement ก็ทำเอาหนุ่มกรรชัยนะคะเดือดค่ะฝากผ่านรายการถึงคุณตั๊กว่าถ้าจะให้ผมเล่นคุณจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนมีการขยี้นะคะเรื่องออมทองแล้วก็ซองแดงต่อและล่าสุดนะคะบอกเลยค่ะว่าวันนี้นะคะทำเอาหนุ่มกรรชัยค่ะหัวร้อนเบรกไม่อยู่นะคะได้ออกมาโพสต์สะดุ้งว่าเอาเงินบาปสร้างบุญหลังมีดราม่าขายทองค่ะงานนี้บอกเลยนะคะว่าเหล่าคนดังแห่คอมเมนต์กันเพียบค่ะรวมไปถึงเจ้าพ่อนางงามอย่างบอสณวัฒน์นะคะก็ได้ออกมาผสมโรงขยี้เดือดแจมเรื่องนี้ด้วยงานนี้นะคะบอกเลยว่าเรื่องนี้ระอุค่ะเรียกได้ว่าจากประเด็นดราม่าทองนะคะที่เหล่าผู้เสียหายค่ะมาออกรายการโหนกระแสถึง2เทปและเมื่อวานนี้นะคะก็กลายเป็นดราม่าขึ้นมาอีกจนได้ค่ะหลังจากเมื่อวานนี้นะคะ24 กันยายนค่ะผู้เสียหายนะคะมีการมาออกรายการอีกครั้งและช่วงหนึ่งค่ะทีมงานของหนุ่มกรรชัยนะคะผู้สื่อข่าวของโหนกระแสค่ะได้มีการโฟนอินเข้ามาในรายการแล้วก็บอกกับหนุ่มกรรชัยว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยมีการทักไปหาแม่ตั๊กเพื่อที่จะขอถ่ายด้านหน้าร้านแต่ด้านแม่ตั๊กเนี่ยบอกว่าโหนกระแสเนี่ยมีการลงข่าวทองเยอะได้ engagement ดีโหนกระแสเนี่ยเล่นเขาหนักที่สุดงานนี้นะคะก็ทำเอาหนุ่มกรรชัยค่ะปรี๊ดแตกของขึ้นชี้หน้าด่าเดือดกลางหน้าจอนะคะแล้วก็มีการกล่าวว่าโหนกระแสไม่ได้เล่นหนักที่สุดนะทุกที่ก็เล่นแบบนี้แหละและเมื่อวานเนี่ยก็เปิดโอกาสให้คุณพูดเยอะที่สุดเลยแต่คุณเนี่ยไม่พูดสักคำคุณอยู่ตรงนี้คุณไม่พูดเลยแต่คุณออกไปข้างนอกคุณไปปากเก่งข้างนอก ผมไม่ชอบ คุณปากเก่งคุณมาพูดตรงนี้ต่อหน้าผมนี่ ว่าผมเนี่ยไปเล่นคุณตรงไหนหนักยังไง มันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน และผมก็ให้โอกาสคุณในการชี้แจง ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรม คุณพูดได้เลยตั้งแต่เมื่อวานชี้หน้าด่าได้เลย ว่าสตางค์คุณเล่นฉันอย่างนี้ใช่ไหม คุณฝ้ายเล่นอย่างนี้กับฉันใช่ไหม คุณฟังพี่สาวคุณ พี่สาวคุณทุกวันนี้ยังติดคดีอยู่เลย อย่าคิดว่าผมไม่รู้ ผมรู้ว่าเป็นใคร อย่ามายุ่งกับผม สิ่งที่ผมทำเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน และที่สำคัญที่สุด มันไม่ใช่การเล่นคุณเลย ถ้าผมเล่นคุณ ผมคงไม่มีการให้คุณพูด ผมพยายามพูดผ่อนๆให้คุณด้วยซ้ำแต่ถ้าคุณไปพูดแบบนี้กับทีมงานผมเนี่ย ผมว่าไม่แฟร์นะ ยินดีนะโฟนอินมาเลยก็ได้ หรือจะเข้ามารายการเมื่อไหร่เนี่ยก็ยกหูมาเลย ถ้ากล้าเนี่ยก็มาเลย ผมเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้เล่นอะไรคุณเลยนะ ผมทำข่าวตามเนื้อผ้า ผู้เสียหายเนี่ยมาร้องคุณก็มีโอกาสชี้แจง คุณไม่พูดก็สิทธิ์ของคุณ พอคุณกลับไปไปใช้คำพูดแบบนั้น ว่าโหนกระแสเล่นเขาหนักที่สุด อย่าใช้คำนี้เลย หรือถ้าคุณต้องการให้ผมเล่นคุณจริง ๆ เดี๋ยวผมเล่นให้ดู จะได้เหมาะกับสิ่งที่คุณพูด แต่ถ้าอยากเรียกร้องนัก เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู ผมจะตามทุกเม็ด ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะเข้าไปกดดันทุกหน่วยงานว่าคุณจัดการหรือยัง คุณอยากให้ผมทำแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมทำให้ ถ้าไหนๆบอกว่าผมเล่นก็ไม่เป็นไร ฝากถามหน่อยนะ ฝากถาม2เรื่องออกมาชี้แจงในไลฟ์สดก็ได้ ซองแดงคืออะไรครับ ซองแดงที่คุณมีการขายสินค้า แล้วบอกว่าในนั้นจะมีเงินร้อยเงินหมื่นเงินแสนต่างๆนานา ชี้แจงหน่อยว่ามันคืออะไร มันก็แปลกๆเหมือนกันนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้หน่วยงานไปตรวจสอบเรื่องออมทองออมยังไง เมื่อวานก็พยายามถามคุณ แต่ไม่เป็นไร เวลาหมดไป ผมไม่ได้เล่นคุณนะ ผมแค่ถาม คุณชี้แจงหน่อยว่าออมทองคืออะไร ดอกเบี้ยอยู่ไหน ภาครัฐมีการกำหนดนะ คุณรู้หรือเปล่า คุณทำแบบนี้เข้าข้อนะ ถ้าผมเล่นผมตามให้หมดไม่ต้องห่วง และอย่างไรก็ตามนะคะ เช้าวันนี้ค่ะ 25 กันยายนนะคะ ทางด้านคุณหนุ่มกรรชัยเองค่ะ ก็ยังหัวร้อนไม่หยุดเบรกไม่อยู่นะคะ ก็ได้มีการออกมาโพสต์ระบุข้อความเดือดว่าเอาเงินบาปมาสร้างเป็นเงินบุญ ท่ามกลางคนดังมากมายนะคะ ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์นี้ค่ะ อาทิเช่นทนายเดชา ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าเงินบาทหมายถึงเงินที่ฉ้อโกงประชาชน อาจถูกดำเนินคดีฟอกเงินได้ สมมุติว่าทำผิดจริงนะครับ สมมุติว่ามีการเอาเงินบาปมาสร้างเป็นเงินบุญเท่ากับเป็นการฉ้อโกงประชาชน เงินทุกบาททุกสตางค์จะต้องถูกยึดทรัพย์ตามกฎหมายฟอกเงิน เป็นเรื่องสมมุตินะครับฮ่าฮ่าทะเลาะกับใครก็ได้อย่าไปทะเลาะกับหนุ่มกรรชัย ชิบหายทุกรายเชื่อกู ต่อมานะคะ คุณบรรจงชีวมงคลการค่ะ หรือว่าผู้ประกาศข่าวชื่อดังนะคะ ก็ได้มีการโพสต์ภาพข่าวของแม่ตั๊กค่ะ แล้วก็ระบุข้อความคอมเมนต์ว่าไม่รู้พี่หนุ่มหมายถึงใครนะ แต่น้องคนนี้ร้องแล้ว จากนั้นทนายรัชพลค่ะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าเงินบาปนี่กี่ข้อหาครับ ขณะที่อาจารย์ออสนะคะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าคุกกรูและชาวเน็ตนะคะก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นในโพสต์ของคุณหนุ่มกรรชัยนะคะ อาทิฟอกขาวในวัด จัดไปทุกเม็ดเลยค่ะพี่หนุ่มเอาให้ดิ้นไม่ได้เลย พากูไปส่งตำรวจดีกว่าพากูไปส่งพี่หนุ่ม พี่หนุ่มไม่มีเบรกเลยเร่งอย่างเดียว ขณะที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะด้านของเจ้าพ่อนางงามค่ะอย่างบอสณวัฒน์ อิสระไกรศีลนะคะก็ได้มีการแชร์โพสต์ของคุณหนุ่มกรรชัยค่ะพร้อมมีการระบุข้อความว่าสร้างความทุกข์ให้คนนับหมื่นชีวิตครอบครัวเขาต้องทรมานอย่าว่าแต่สร้างวัดเลยคนพวกนี้ตายไปก็ยังต้องตกนรกต่อและก็ยังมีการคอมเมนต์เพิ่มเติมอีกว่าแต่ทางที่ดีต้องให้ตกนรกทั้งเป็นดีที่สุดท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์บอสณวัฒน์ค่ะกันอย่างสนั่นนะคะอาทิจริงค่ะบอสที่สุดเลยค่ะพี่หนุ่มพี่หนุ่มว่าฟาดแล้วบอสฟาดต่อหลังขาดจริงค่ะสองท่านนี้ร่วมมือกันมอตอเป็นพังซึ่งบอกเลยนะคะว่าหลังจากการที่คุณหนุ่มกรรชัยค่ะได้มีการออกมาโพสต์ขยี้แบบนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าตั้งใจจะแซะใครหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ค่ะเทปแรกนะคะในโหนกระแสค่ะสำหรับดราม่าเรื่องทองนะคะช่วงหนึ่งในรายการเนี่ยคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยก็มีการกล่าวบอกกับทางแม่ตั๊กแล้วก็ป๋าเบียร์สามีของแม่ตั๊กนะคะโดยมีการบอกว่าผมไม่ได้มองว่าคุณเนี่ยขายทองปลอมแต่ผมจะพูดในเรื่องของโฆษณาชวนเชื่อการที่ชาวบ้านเนี่ยเขามาซื้อเขาไม่ได้มองหรอกว่าทองเนี่ยมันมีน้ำหนักเท่าไหร่เขาสนใจว่าซื้อร้านนี้เนี่ยถูกกว่าเก็บไว้แล้วค่อยเอาไปขายเราเนี่ยกำลังเล่นกับความรู้สึกของคนที่เขายากจนและก็กล่าวต่อว่านี่มันเป็นการแบด PR ตอนนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับการคืนทองแล้วเพราะทางคุณตั๊กเนี่ยได้ผลประโยชน์จากทางตรงนี้ผมมองว่ามันไม่แฟร์กับลูกค้าหรือผู้เสียหายคุณอาจจะคิดว่าตอนนี้คุณเสียเปรียบที่ต้องรับทองกลับไปแต่พอเวลาผ่านไปผู้คนก็จะลืมแล้วก็แห่ไปซื้อทองที่ร้านคุณพี่เชื่อว่าทองพวกคุณเนี่ยไม่ใช่ทองปลอมแต่ชาวบ้านเนี่ยไม่รู้เขาไม่ได้สนใจว่าทองเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ชาวบ้านเขาสนแค่ว่ามันทองจริงหรือทองปลอมผมเข้าใจว่าการขายของผ่านไลฟ์เนี่ยมันต้องพูดไปเรื่อยแต่ภาพลักษณ์ของคุณเนี่ยคือนักบุญช่วยคนนู้นคนนี้ใครที่เข้ามาซื้อเนี่ยก็ตัดสินใจซื้อของจากคุณก็เพราะว่าความเชื่อใจผมไม่ได้มองว่าคุณเนี่ยขายทองปลอมแต่ผมกำลังมองในเรื่องของการโฆษณาชวนเชื่อเราเนี่ยกำลังเล่นกับความรู้สึกของมนุษย์ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เองค่ะหลังจากจบโหนกระแสเทปแรกนะคะทางด้านของแม่ตั๊กค่ะก็ได้มีการเปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะหลังเจอดราม่าทองค่ะโดยทางนั้นค่ะได้กล่าวว่าหลังจากที่มีข่าวออกไปเนี่ยร้านก็ได้รับผลกระทบแล้วก็เสียหายชื่อเสียงมากแต่เชื่อว่าตลอดระยะเวลาที่สร้างร้านทองนี้ขึ้นมาเนี่ยตนเองเนี่ยก็สามารถสร้างแล้วก็กอบกู้ชื่อเสียงของร้านนี้กลับมาใหม่ได้ส่วนลูกค้ารายไหนเนี่ยที่ต้องการจะคืนสินค้าทางร้านเนี่ยก็ยินดีรับคืนไม่ได้เป็นปัญหาแล้วก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกคนเหมือนเดิมส่วนลูกค้ารายที่ซื้อปี่เซียะ8ตัวเนี่ยล่าสุดทางร้านเนี่ยก็เยียวยาโดยการจ่ายเงินเนี่ยคืนเต็มจำนวนแบบยอมขาดทุนเพื่อหวังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นเนี่ยให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาเชื่อมั่นร้านทองของตัวเองเนี่ยเหมือนเดิมแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเธอนั้นค่ะก็กล่าวว่าไม่อยากปรักปรำใครเชื่อว่าเป็นผลของการกระทำของแต่ละบุคคลตลอดหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองเนี่ยต้องเผชิญกับกระแสดราม่ามาตลอดและหลังจากเรื่องนี้จบลงเนี่ยก็จะมีการปรับรูปแบบในการขายใหม่ทั้งหมดโดยจะเรียกประชุมพนักงานทุกคนซึ่งในส่วนนี้ก็จะอยู่ในระหว่างการวางแผนแต่ก็ขอยืนยันว่าจะดูแลลูกค้าทุกคนเนี่ยทุกส่วนเนี่ยเหมือนเดิมอีกทั้งแม่ตั๊กก็กล่าวต่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเพื่อนทุกคนช่วยกันบนบานศาลกล่าวซึ่งเธอนั้นนะคะก็มีการร้องไห้ด้วยค่ะแล้วก็พูดต่อว่าส่วนเรื่องการทำบุญจากนี้เนี่ยก็ยืนยันว่ายังเดินหน้าทำบุญเหมือนเดิมและหลังจากนี้ก็จะเตรียมสร้างวัดเพิ่มเพราะรู้สึกว่าหลังจากที่ได้เคลียร์ตัวเองเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนว่าตัวเองเนี่ยได้เกิดใหม่แล้ววัดที่จะสร้างเนี่ยอาจจะอยู่ในโซนต่างจังหวัดไกลๆอย่างวัดยากจนและก็อาจจะขอตัวไปอยู่ในวัดเนี่ยสัก 4-5 วัน
คือ ร้านได้รับความเสียหายไปแล้วค่ะ ไม่ใช่อาจจะได้รับ อันนี้ต้องขอชี้แจงว่า ร้านของเราตอนนี้ได้รับความเสียหายไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แต่ตั๊กเชื่อว่า ตลอด 7-8 ปีที่เราสร้างมันมาเนี่ย เราสร้างมันกลับมาใหม่ได้ ชื่อเสียงตั๊กเสียหมดแล้วตอนนี้แต่ตั๊กจะสร้างขึ้นมาใหม่และตั๊กขอโอกาสในการยืนขึ้นมาใหม่คิดว่าตั้งใจและจะทำได้ค่ะ แล้วก็ยังจะทำบุญเหมือนเดิม วันนี้ได้ เพื่อนๆได้บนบานศาลกล่าวให้นะคะ ทุกอย่างตั๊กพิสูจน์ตัวเองหมดแล้ววันนี้เหลือแค่รับผิดชอบเรื่องปี่เซียะ ที่เขาขายไม่ได้ราคาใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่อยากจะร้องไห้เลย ก็ยังเดินหน้าทำบุญเหมือนเดิม เร็วๆนี้ไปสร้างวัดค่ะเพราะว่าแบบเหมือนเราได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเนาะ วันนี้เคลียร์ตัวเองแล้วก็ไปสร้างวัดแล้วก็ วัดคนยากจนต่างจังหวัดไกลๆเลยค่ะ แล้วก็อาจจะไปใช้ชีวิตอยู่ในวัดสัก 4-5 วันค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะพี่ๆก็รอดูคลิปตั๊กสร้างวัดแล้วกันเพราะว่าตั๊กถือว่าวันนี้ตั๊กได้เกิดใหม่แล้วได้เคลียร์ตัวเองในเรื่องประเด็นทองปลอมส่วนสคบเดี๋ยวปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายไปค่ะเราไม่ได้เป็นคนเลวโดยกำเนิดเนาะ เราไม่ได้เป็นคนคดโกงหรือว่า ไม่ได้เป็นคนแบบ ไม่ดีขนาดที่มันจะให้อภัยเราไม่ได้ เนาะ ก็ให้ศาลท่านตัดสินแล้วกันค่ะ ไม่ถ้าเรามองว่าคนด่าเราว่าทำบุญเอาหน้าเพราะอย่างนั้นเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยถูกไหม บางครั้งบางคนเนี่ย กินส้มตำชามนึงอ่ะเขายังอยากถ่ายรูปลงโซเชียลเลย ถูกไหม บางคนกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยวันนี้อร่อยมาก50 บาทเขายังอยากถ่ายรูปลงเลยเพราะฉะนั้นใครจะโพสต์อวดอะไรก็ให้เขาโพสต์ไปเถอะบางทีมันเป็นความสุขเล็กๆในชีวิตของเขาเนาะ ไม่เป็นปัญหาค่ะ เพราะว่าตั๊กกับเบียร์พูดไปในรายการแล้วลูกค้า เซ็ตปี่เซียะ8 ตัว อยากขายคืนเรารับคืน ไม่เป็นปัญหา แล้วก็ยินดีต้อนรับลูกค้าด้วยตั๊กกับเบียร์เป็นคนที่จริงใจนะคะเนี่ยลูกค้ามาวันนี้มายืนต้อนรับลูกค้า แล้วก็คุยกับลูกค้าทุกท่านอย่างดีที่สุดให้ลูกค้าพึงพอใจมากที่สุดค่ะ
หลังจากที่ว่ามันมีข่าวออกไปเนี่ยค่ะทางแม่เนี่ยได้มีการเยียวยายังไงบ้าง
จ่ายเงินปี่เซียะรุ่น8 ตัวของมาครบจ่ายเงินครบไม่หักสักบาทนี่คือว่าสุดแล้วนะ เท่ากับขาดทุนตัวเองนะ ยอมขาดทุนเลยนะคะ ถูกไหมการจ่ายเงินครบอะถ้าตีของกลับมายังไงตักขาดทุนแน่นอน อันนี้คือเพื่อลูกค้าที่จะได้กลับมาเชื่อมั่นในตัวเราเหมือนเดิม พี่เอากลับมาได้เลยค่ะเดี๋ยวน้องดูแลให้ค่ะ ดูได้นะคะว่าลูกค้าก็อันนี้ไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมคะ ป๋าเบียร์รอรับลูกค้าหมดเลยค่ะ เรามีความจริงใจอยู่แล้วเราต้องการทำธุรกิจต่อ ตรงไหนผิดตั๊กกับเบียร์รับผิดชอบหมดเลย แล้วก็มีความจริงใจ ในการที่ลูกค้ากลับมาเนี่ยจริงๆตั๊กควรจะพักผ่อนนะวันนี้ตั๊กเหนื่อยมากแต่ตั๊กกับเบียร์บอกว่าโอเคเดี๋ยวเรากลับมาดูแลลูกค้าดีกว่าเพราะลูกค้าค่อนข้างรักและศรัทธาในตัวเราไม่อยากไปปักปำใครนะคะเพราะว่า เราเชื่อว่าผลของการกระทำมีอยู่จริงเหมือนวันนี้ตั๊กทำอะไรตั๊กก็ได้รับแล้ว ส่วนใครจะทำอะไรก็มันเป็นผลการกระทำอ่ะ เป็นเวลาของเขาที่เขาจะได้รับเองดีกว่า เพราะว่า ไม่อยากไปคิดว่าเป็นใครหรืออะไรมันจะเป็นบาปกับเราเปล่าๆเผื่อมันไม่ใช่จริง ๆ เหมือนที่เขาว่าตั๊กเป็นทองปลอม และตั๊กไม่ใช่ทองปลอมอย่างเงี้ย เขาก็เป็นบาปกับใจเขาแล้วนะเพราะว่าก่อนหน้านี้2 วันที่ผ่านมาตั๊กโดนด่าทองปลอมทุกวันเลยเห็นปะ ทองปลอมแฮชแท็กเอาหน้าตั๊กไปขึ้น คนดังขายทองปลอมทองปลอมอะไรอย่างเงี้ยมันตาตึงอยู่ในหัวตลอดเลยอะ เรื่องบ้านน้องแมงปอน้องฟูกันนะคะ สร้างต่อค่ะ ตั๊กรับผิดชอบคำพูด สร้างต่อไม่ต้องมาแวะไปหาน้องขอร้องแบบ คือไม่อยากให้ดึงน้องมาเกี่ยวเลยอะตอนนี้ก็ไม่ได้จ้างน้องเพิ่ม แต่บอกน้องว่า ถ้าน้องอยากจะมาพี่จ้างได้ แต่ไม่ได้จ้างน้องเพิ่ม ให้น้องว่างก่อน แล้วบ้านน้องสร้างให้ต่อไม่ต้องกังวลนะคะ สิ่งที่ตั๊กรับปากไว้ หรือสิ่งที่ตั๊กพูดว่าตั๊กจะไปสร้างวัด ชนบทวันนี้ หรือบ้านน้องผู้กันตั๊กทำครบค่ะ แบบตั๊กเข้าใจนะ มีคนรักก็มีคนไม่รักทำผิดพลาดก็มีคนตำหนิ มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว แล้วเราอยู่จุดที่แบบ เหมือนเป็นแบบ ยังไงอ่ะอาจจะแบบหนูไม่ได้พูดว่าหนูดังนะ อาจจะมีแบบเหมือนคนดูเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อยากจะพูดว่าดังไม่อยากจะสำคัญตัวขนาดนั้น เพราะว่า เราก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ
และอย่างไรก็ตามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ เราก็ต้องติดตามกันต่อเนื่องนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วค่ะ หลังคุณหนุ่มกรรชัยนะคะ เดินหน้าขยี้ต่อแบบนี้แล้วเนี่ยจะมีความอัปเดตเรื่องนี้ต่ออย่างไรบ้าง และความคืบหน้าของผู้เสียหายค่ะ ที่มีการทยอยนำทองไปขายคืนที่ร้านคุณตั๊กนะคะ นั้นจะเป็นอย่างไร ทั้งนี้นะคะ หากมีความคืบหน้าอย่างไรค่ะ TOP DARA ไม่พลาดอัปเดตแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ